Kc Forex Trading สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีระบบเทรดใน Time Frame H1 นะครับ ของคู่ทองคำมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ รับรองว่าง่ายแล้วก็ได้กำไรแน่นอนครับ ด้วยการต่อยอดจากคลิป EP 5 นะครับ ผมก็ได้ทำการเอาระบบมาต่อยอดนะครับ โดยการที่ตั้งโจทย์ขึ้นมาว่าถ้าเราจะเทรดแท่งต่อแท่งเนี่ยเราจะทำยังไงของ Time Frame H1 นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเห็นกราฟตรงนี้นะครับ เรารอให้เกิดการกลับตัวของกราฟ โดยการที่ทำแท่งแดงกับแท่งเขียวใช่ไหมครับ เรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นว่าแท่งเขียวแท่งนี้จะมีหางอยู่นะครับ เราใช้หางเนี่ยเป็นจุดเข้า โดยการที่ตีไว้ตรงโซนหางตรงนี้นะครับ โดยที่ให้หางให้เหนือขึ้นมาสักนิดนึงนะครับ เอาหายไปแล้วเส้นผม เอาเส้นแนวนอนก็ได้นะให้เหนือขึ้นมานิดสักนิดนึงนะครับ เมื่อกราฟปิดแท่งแท่งนี้เสร็จใช่ไหมครับ มันจะมีหางทิ้งไว้ใช่ไหมครับ เราจะตั้ง buy stop ไว้ตรงนี้ แล้วก็ SL เนี่ย เราจะตั้งไว้ครึ่งหนึ่งของแท่งนี้นะครับ โดยประมาณนี้นะครับ เมื่อกราฟเปิดแท่งมาเนี่ยเขา break out ขึ้นไปเลยนะครับ TP เนี่ย เราเอาระยะ 1 ต่อ 1 หรือเราจะหาวิธีการ run ต่อไปก็ได้ แต่ทีนี้เรายังไม่พูดถึงการที่จะ run นะครับ เราจะหาจุดเข้าก่อนนะครับ แล้วก็จุด SL เนาะ ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าเราได้ไม้ buy ตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย เราใช้เงื่อนไขเดิมครับ โดยการที่จะหาจุด buy เพิ่ม เราเห็นแท่งนี้ปิดเป็นเขียว เราก็เปิด buy stop ไว้ที่เหนือหางนะครับของแท่งนี้นะครับ นิดหนึ่งนะครับ SL อยู่ที่เดิมนะครับ SL อยู่ตรงนี้นะครับ SL อยู่ใต้ครึ่งหนึ่งของแท่งนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครึ่งหนึ่งของแท่งนี้เนาะ หรือถ้าใครจะใช้ Fibo วัดก็ได้นะครับ ใช้ Fibo วัด 50% เดี๋ยว 50% ใช่ไหมผมไปเพิ่ม Fibo 0.5 นี่นะครับ เราก็จะวาง SL ตรงครึ่งของแท่งนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยกราฟก็ขึ้นไปต่อนะครับ พอกราฟขึ้นไปต่อ เราก็เปิดไม้ buy เพิ่ม โดยการวางไม้ sell ไม้ buy stop นะครับไว้ที่เหนือหางของแท่งนี้นิดนึงนะครับพอกราฟเปิดแท่งมาย่อเสร็จแล้วก็ขึ้นต่อนะครับ ขึ้นต่อเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็กำไร พอกำไรเสร็จเราก็ทำเหมือนเดิมครับ วางไว้เหนือหางนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยอาจจะโดนเกี่ยวไม้เรานะครับ เกี่ยวไม้เราไม่เป็นไรครับ เราเอาทั้ง3ไม้ที่เราได้มาคือไม้ที่1 ไม้ที่1โซนนี้นะครับ เดี๋ยวผมลบเส้น SL ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวจะงง เส้น SL เส้นนี้ลบ buy ที่1 buy ที่2 buy ที่3ใช่ไหมครับ buy ที่4เนี่ย พอเขาลงมาถึงครึ่งแท่งของตรงเนี้ย ตรง 50% ของครึ่งแท่งเนี่ย ตรงนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้เราปิดทั้ง3ไม้ พร้อมกับไม้ที่ขาดทุนนะครับ ปิดไปเลยนะครับ พอปิดเสร็จปุ๊บ เราก็รอเล่นใหม่ เราก็ใช้เงื่อนไขเดิมนะครับ จะเห็นว่าเมื่อแท่งนี้ลงมาเคลียร์เราเสร็จแล้วเขากลับขึ้นไปยืนได้ใช่ไหมครับ เราเห็นว่าเขาเป็นแท่งแดงใช่ไหมครับ พอแท่งแดงอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผมเนี่ยจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างลังเลนะครับ อาจจะขึ้นต่อก็ได้ เราก็วาง sell stop นะครับ ไว้ใต้หางของแท่งนี้ โดยที่ให้เลยหางมานิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือใครจะวางตรงหางเลยก็ได้นะครับผม วางตรงหางเลยก็ได้นะครับ แต่ก็จะเห็นว่ากราฟลงมาแล้วก็มาไม่ถึงไม้ sell stop เราแล้วก็ดีดกลับ พอดีดกลับไปเนี่ยเราก็วางใต้หางของแท่งนี้เหมือนเดิม เพราะเขายังเป็นแท่งแดงอยู่ใช่ไหมครับ จนเกิดการปิดของแท่งเขียวแท่งนี้ เราก็เปลี่ยนจากการวาง sell stop เนี่ยลบทิ้ง เราก็ไปเปิด buy stop ที่เหนือหางของแท่งนี้นะครับ เปิด buy stop SL ของครึ่งแท่ง SL ครึ่งแท่งถ้าตรงนี้ก็อาจจะโดนนะครับ แต่ถ้าเราเห็นแท่งมันเล็กเนี่ย เราก็เอาแท่งรวมหางก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ เอาแท่งรวมหางก็ได้นะครับ ถ้าแท่งเล็กๆอย่างนี้ ปรับใช้เอานะครับ ผมเชื่อว่าระบบนี้น่าจะทำให้ทุกคนทำกำไรได้ดีเลยแหละ แล้วกราฟก็วิ่งขึ้นไป พอกราฟวิ่งขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ทำเหมือนเดิม แล้วก็ยก buy stop มาตั้งตรงนี้นะครับ กราฟวิ่งไปไม่ถึงนะครับ กราฟทุบตัวลงมา พอกราฟทุบตัวลงมาเสร็จปิดเป็นแท่งแดง เรารอชั่วโมงหนึ่งแล้วปิดเป็นแท่งแดง วาง sell stop ไว้ใต้หางตรงนี้นะครับ ของแท่งนี้ พอกราฟเปิดมาแล้วก็ทุบตัวลงไปนะครับ แล้วก็ปิด ถ้าปิดกำไรได้ก็ปิดนะครับ 1 ต่อ 1 ก็ได้ เล่นแท่งต่อแท่งก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ากราฟเนี่ยได้ลงมาแล้วก็กลับมายืนใช่ไหมครับ ตรงนี้ยังเป็นแท่งแดงอยู่แล้วก็เลือกที่จะ sell stop ไว้ด้านล่าง จนกว่าจะมีการทำแท่งแดงใหม่นะครับ พอขึ้นกราฟเขียวขึ้นไปเนี่ยนะครับ กราฟเขียวขึ้นไปตรงนี้เนี่ย เราอาจจะเปิด buy ก็ได้นะครับ ตั้งตรงนี้ตรงหาง นี่นะครับ แต่ขึ้นไปได้แป๊บเดียวเขาก็ลงนะครับ พอลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นไหมว่าแท่งเขียวเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีการ confirm กับตัวฝั่ง sell เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราควรจะมองฝั่ง sell อย่างเดียวนะครับ จะเทรดง่ายกว่าแล้วก็กำไรมากกว่า ช็อตนี้เนี่ย กราฟ ได้ปิดตัวเป็นแท่งแดงใช่ไหมครับ นี่นะครับวางใต้นี้ก็ sell ลงมาเก็บสั้นได้เหมือนกันนะครับ พอกราฟกลับขึ้นไปไปยืนเขียวแล้วก็วางด้านบนอย่างนี้แล้วก็เปิด buy ขึ้นไป นะครับ SL ก็อยู่ที่ low ของแท่งนะครับ นี่เขียวมาเราโฟกัสฝั่ง buy แล้วก็เปิด buy ชนนี้เปิด buy ขึ้นไปนะครับ ง่ายๆเลยครับเนี่ย แท่งนี้ confirm ว่าจะลงก็ วางไว้ตรงนี้ กราฟจะเหวี่ยงขึ้นไปเราไม่สนครับ แล้วก็ กราฟอาจจะทุบลงมาทีหลังตอนปิดแท่งเขาอาจจะเปิดแท่งขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูใน M15 นะครับ เพื่อความชัวร์ ตรงไหนเนาะ ไม่น่าจะเห็นนะ ไม่น่าจะเห็นนะครับต้องขอโทษทีนะครับ ไม่น่าจะเห็นแล้วล่ะ หายไปแล้วล่ะ ไม่น่าเลย ลืม mark ไว้นะครับต้องขออภัยทีนะครับ เราหาชุดใหม่เล่นเลยแล้วกันนะครับ เอาโซนที่ใกล้ปัจจุบันที่สุดแล้วกันนะครับ เงื่อนไขง่ายมากนะครับไม่ต้องไปดูอะไรมากเลย อย่างตรงเนี้ยทำหางทิ้งไว้ ตรงนี้เลย แล้วก็ตั้ง buy ตรงนี้พุ่งขึ้นไป ได้กำไรแล้วก็ปิดแค่นั้นเอง พุ่งขึ้นไปเสร็จ เห็นหางนี้ก็ตั้ง buy ตรงนี้ไว้ นะครับไม่พุ่งก็ปิด ทำ sell ลงมา วาง sell stop ใต้หางนี้นะครับ SL ที่ด้านบน ก็ปิด จะ SL ที่ครึ่งของแท่งหรือ low ของแท่ง high ของแท่งก็ได้นะครับหรือหางเลยก็ได้ ก็จะได้ความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นแต่เวลา SL ก็ จะมากขึ้นถ้าเกิดว่าผิดทางนะครับ อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลนะครับ ในการตั้งนะครับแต่ว่าโซนหลักๆก็จะมีที่ เนื้อเทียนหรือไส้เทียนนะครับ แท่งนี้ ทำแดงลงมาแล้วก็วางข้างล่างแล้วก็ sell นะครับ ขึ้นมาก็ยังไม่ถึง SL ถ้าวางไว้ตรง high นี้นะครับ แท่งนี้เล่นไหนเนี่ยอ่านตรงนี้ก็ได้นะครับแท่งนี้ แล้วก็ sell ลงมานะครับ มาเจอหางนี้วางปิดแท่งนี้ เอาใหม่ แท่งนี้ทำหางตรงนี้แล้วก็ วางตรงนี้ก็ sell ลงมาฟึบ แล้วก็ปิด พอปิดมาเป็นเขียวปุ๊บยังไงวาง buy ขึ้นไป ง่ายมากเลยไม่ใช่ไหมครับ ทุกคนทำได้นะครับเนี่ยไม่ต้องไปเรียนอะไรมากมายเลย Money Management ดีๆครับ ตั้ง Risk Reward Ratio ดีๆเนี่ยโอ้โหสบายครับเทรดชิลมาก รอแท่งละชั่วโมงแท่งละชั่วโมงเนี่ย ทำกำไร ไม้ละ10-20 เหรียญนี่ก็โหก็ได้ ค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะครับเนี่ย กดวางไม้ไว้ปุ๊บวิ่งปุ๊บไปเลยนะครับ ทำ ไฮไว้อีก เนี่ย วางไว้ขึ้นไปเกี่ยวลงมา ก็วางอีก ขึ้นไปก็ปิดแค่นั้นเองนะครับ เทรดง่ายๆอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้คิดอะไรเลย <laughs> รอแค่แท่งเทียนไปดูกราฟปัจจุบันกันดีกว่านะครับ แท่งเล็กๆอย่างเงี้ย มันก็จะเทรดยากใช่ไหมฮะ แล้วก็ แท่งนี้ก็ทำ แดงแดงแดงลงมาเรามองฝั่งเซลล์นะครับ ตรงนี้นะฮะ แต่จะเห็นว่าตรงนี้มีแนวรับนะครับเนี่ยแท่งคู่แท่งคู่แท่งคู่เนี่ยแท่งคู่เนี่ยเป็นแนวรับนะครับ เขาจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะฮะ ถ้าดูในกราฟปัจจุบันเนี่ยเขาน่าจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้ก่อน นะครับ ทีนี้เราก็ต้องรอก่อนว่าเขาจะทำแท่งมาในทิศทางไหนเฉลยมาทิศทางไหนถ้าเขาแดงลงมา แล้วทิ้งแท่งสีแดงไว้เราก็ตั้ง สมมุติว่า แดงลงอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แต่คลิปของ EP5 เนี่ยเรามองไว้ว่าเขาจะทุบลงมาสีแดง แบบนี้ แล้วก็ เขียว ขึ้นมาแบบนี้ เป็นแท่งคู่แล้วก็กลับไปแต่อาจจะ ไม่ใช่แบบแท่งใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะครับ อาจจะค่อยๆทุบลงมาแต่ถ้าค่อยๆทุบลงมาแล้วก็เล่น follow sell ลงมาได้นะครับ แต่ถ้ามาใหญ่อย่างเงี้ยคือโอกาสดีดกลับแน่นอน เพราะว่าตรงจุดนี้น่าจะเป็นเทรน นี่นะครับ เทรน ถ้าลงมาได้ขนาดนี้นะ ถ้าลงมาได้ขนาดนี้ไอเทนนี้ก็ มีโอกาสรับไม่อยู่นะครับ ถ้าลงมาขนาดนี้ อาจจะทะลุลงไปเลย เพราะว่าแรง sell เนี่ย เคลียร์ชุดแรง buy ตรงนี้หมดไปนะครับอาจจะทุบพึบลงมาเป็นแบบ อย่างนี้ไปเลยนะครับ เราก็วาง sell stop ตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าจะเล่น buy ตรงเทรนตรงนี้ก็ต้องรอให้เกิดการ confirm ก่อนว่า มีแท่งเขียวตรงนี้เราก็ค่อยวาง buy อย่างเขียวตรงเนี้ย ใช่ไหมครับ เขียวตรงนี้เราก็ค่อยวางไม้ buy ด้านบน อย่างนี้แล้วก็ให้เขาเบรกขึ้นไปนะครับ ก็ concept ง่ายๆครับ ประมาณนี้ครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม กดทุกๆอย่างอย่ากด dislike ก็พอนะครับ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็แชร์ความรู้ดีๆให้กับเพื่อนเพื่อนๆที่ ยังเทรดไม่ได้กำไรช่วยๆกันนะครับ เอาเงินไปเทรดดีกว่าครับ ไม่ต้องไปเรียนอะไรมากมายให้มันยุ่งยาก มากมาย เห็นไหมครับว่าระบบง่ายๆก็ทำกำไรได้ เพียงแค่คุณมีวินัยแล้วก็รอให้เป็นเย็นให้พอแค่นั้นนะครับ ก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ รับรองว่ามีความรู้ดีๆมาแบ่งปันแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ